กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับซ่องสาวก้อยห้วยยางอีกแล้วมื้อนี้สาวก้อยก็เป็นบรรยากาศเที่ยงๆเนาะพี่น้องขึ้นมาซื้อของกินหรือว่าขึ้นมาซื้ออาหารเที่ยงเนาะจักบ่ฮู้ว่าสิได้หยังไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง นี่ก็มาฮอดห้านเลยเนาะกะห้านเพิ่นกะสิมีแต่ของกินแบบสำเร็จรูปพี่น้องฮะก็สิซื้อตัวนี้แหละมากิน <laughs> เพราะว่าทุกอย่างมันก็แพงเนาะเพราะใหญ่เพิ่นก็บ่ค่อยเอามาขายเนาะเพราะว่ามันขายกะตามบ้านนอกฮะแหละพี่น้องมันบ่ค่อยได้นางจ้าจังสิเอาหยังฮะเอาหยังเอาหยังเอาขนมอมจกไป
เพิ่นจะได้จะเอามาผ่าให้เพิ่นนะบ่ได้จะบ่
เอาหมี่นี่บ่ เอาหมี่นี้เอาบ่หมี่เอาขนมอมอุ้ยเป็นไข่บ่เอาลูกนี่เอาตัวนี้เอาขนมทองใหญ่เนาะเอาเนาะเอาขนมทองใหญ่
แม่มันลูกบ่สบายยังบ่ไปอันนี้ก็บ่ได้บอกมันบ่
นี่เนาะ นี่ เอานี่นี่พี่น้องนี่เขาก็สิเอาหาธงเนาะพี่น้องเพราะว่าหลายคนเนาะแล้วเขาก็สิไปซื้อ
แล้วบอกดีแล้ว อันนั้นมึงจักแล้วมันเป็นสัมภาษณ์
ซื้อหยัง ซื้อหยังไปให้ซื้อหยังไปให้แม่ตู้บ่มีขนมไข่เนาะเห็นแม่ตู้เพิ่นนั่งคนเดียวพี่น้องจะหาสิซื้อหยังไปให้เขาก็ได้มีหาห่อเนาะเมื่อเมื่อลวกกินห่อเท่าได้ไม่ตู้
ห่อชี่
ห่อสี่พันถ้าก็เป็นเงินไทยกับชาวก้อยกับจักดอกพี่น้องเอ้ยว่าไปชื่อ <laughs> นี่ก็สี่ห่อสี่หาซาวเนาะซาวพันกีบก็ประมาณห้าสิบบาทเนาะอืมแต่จะกินหยังจะกินมักตะดินก็นะอืม
จักดูมันจะปอกเป็นแพงบ่ได้บอก
นี่วะ อืมอยากกินมักตะดินเอ้านางจะสิเอาหยังอันนี้ก็คือลูกป้าเนาะลูกลุงเฮาเนาะพี่น้องทางพ่อพี่น้องเฮาก็สิซื้อให้น้องเป็นคือกันเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยเนาะมาเอาไหมนางจะสิเอาหยังเอาหมี่มาต้มบ่หรือเอาขนมมาเอาไว้
แล้วแหละ
จะสิเอาขนมเอาได้ไหมดึงเอาได้ไหมมักตะดินหั่นน้องจ้าเพิ่นก็เอามักตะดินเนาะกับหมี่เพิ่นมาซื้อหมี่ให้น้องจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ยากเนาะเฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้เฮาก็สิมาเอาเอื้อยไว้เราก็ซื้อให้ลูกป้าเนาะพี่น้องซื้อมาตอนน้องออยพร้อมน้องออยจักสิกินหยังใด
เอาเลยแม่บุญ
อันนี้
แล้วแหละลูกมาหา
เฮาก็มาซื้อซอยแม่ตู้เพิ่นเนาะเพราะว่า
ทุจ้านะกว่า
เพิ่นก็เฒ่าแล้วเพิ่นก็ขายเครื่องพี่น้องบ่ได้ไปใส่
ไปบ่ได้เจ็บหัวเข่า
ไปบ่ได้เจ็บหัวเข่าเพิ่นว่าเฮาก็สิซื้อนมเล็กตะซอยเนาะไปต้อนแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะอันเท่าไรแม่อันนี้
สาม
กล่องหนึ่งชามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามหกสิบแปดเนาะพี่น้อง
เอาละ
สิบแปดพันกีบ
กินยังคาคอบ่ในตัวดิน
มันนี่ก็เป็นภารกิจหนึ่งเนาะพี่น้องเขาก็สิไปต้อนแม่ตู้เพิ่นกันเลยเนาะ
โอ้ยคุณเอาเอาคุณเอาคุณลูก
เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องถึงว่าเฮาสิบ่มีแต่ว่าเฮาก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะพี่น้องช่วยเหลือกัน เพราะว่าแม่ตู้เพิ่นก็อยู่คนเดียวเนาะ เพิ่นบ่ได้ไปใส่พี่น้องเพิ่นหากินก็บ่ได้สบายดีแม่ตู้เฮ็ดหยังอยู่
เออสบายดีอยู่
หาซื้อนมมาให้เจ้าแม่กินได้บ่
อ่ะ ได้อยู่
โดยมือมีขนมไข่แม่ตู้เอ้ย
จ้านะ
เออ
ของบ่แซ่บ
ของบ่แซ่บแม่ตู้เพิ่นก็บ่มักเนาะเพิ่นก็กินนมบำรุงเนาะพี่น้องเขาก็สิแกะนมให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นกินบ่ได้เนาะเพิ่นแกะบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่เห็นหุ่งเนาะพี่น้องเขาก็สิ
<laughs> เจ้า เจ้า
แม่ตู้เพิ่นเป็นแบบญาติ ญาติก็ว่าแม่นเนาะพี่น้องเพราะว่า ฮู้จักกันมาแต่โดนเลยบ้านใกล้บ้านเคียงกันเนาะ นาสาวก้อยก็ใกล้สาวก้อยก็เคยมาแหว่อยู่ดอกพี่น้อง
เจ้า
โอ้ย เอาแม่ตู้เฮาเจาะละเด้อ นี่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 โถมันนี่
พระเจ้าอวยพร
โอ้ยสาธุแม่ตู้
อืม
เฮากะเลี้ยงลูกทุกอย่างแม่ใหญ่เอ้ยลูกเฮาก็
เป็นนายย่างแล้วบ่
บ่ลูกเฮาบ่ได้อย่างเป็นพิการ ก็สิไปใช้ได้คือเจ้าหั่นแหล้ว
เฮ็ดจังไดครับ
น้องออยนะ
เป็นในใดเนี่ย
โอ้ยสิไปใช้ได้กินก็บ่ได้ก็แม่นี่แหละป้อน
เอ้ยกวานเลย
เออเฮ็ดอะไรซะบาปเฮาเวรเฮาแม่ตู้เอ้ยอยู่ไป
อืมแม่นแม่นแม่น
มันขึ้นอยู่กับเฮาแม่เอ้ยจะเอาไว้เด้อเฮาสิเมื่อนาเด้อ
อืม เจ้า เจ้า เจ้า
อ่า
เอาให้กว้างให้กว้างให้ห่างให้มีแหละนางเอ
เฮากับ โอ้ยสาธุแม่ตู้เอ้ยเฮาก็
้ย
อืมบ่ได้
ผู้รักแลนให้ผู้ใบให้แลนปันเด้อพระเจ้าอวยพร
สาธุแม่ตู้เอ้ย เพิ่นก็แบบเข้าศาสนาคริสต์เนาะเพราะว่าแม่ตู้เพิ่นบ่เข้าศาสนาคือสาวก้อยเนาะ
อืม
ก็เมื่อก็เด้อแม่ตู้เด้อเฮาก็สิไปซื้อเอามาซื้อหมี่
เจ้า
มื้อนี้บ่ได้ไปรักษามหรือว่าไปในเมืองหั่นแหละสาวก้อยก็บ่ได้ค่อยได้ไปดอก บ่ได้ขุดจิหล่อเนาะยากงัวยากหมา เฮาก็สิไปซื้อเฮาก็สิไปไล่เงินเนาะพี่น้องว่าสิได้จากพัน เบิดเท่าใด
เกโอ้ยชาวพันกับเบิด
ตอนนี้ประตูเพิ่นก็ไล่เงินเนาะพี่น้องจักที่ไล่ผิดไล่ถูกเพิ่นก็เท่าเลยพี่น้องเอ้ย
เออน่ะ เก้านี่
<laughs> อะไรไล่
เก้าแล้วก็
ถ้าจะถอดเจ็บหลังเจ็บแอวนี่ตรงนี้มันต้องชื่อดินนี่
สิบสอง
<laughs> ประตูก็เลี้ยงหลาน
สิบสอง
ลูกก็ยากนี่
สิบสองแหละ
เช้า
สิบสองจะเช้า
เสียสามสิบสองใส่นมสิบแปดของแม่ตู้อันเด้ตัวหาเอานมไปให้เรากินนะเป็นห้าสิบพันกีบ
สามสิบ สามสิบสอง หมดนี่
เออใส่ทงบัดนี้อ่า ทงยาสูบบ่แม่ตู้เอ้ย
อืม บ่ ส่งขนมนี่
รวมเบิดก็ห้าสิบพันกีบเนาะพี่น้องเบิดร้อยบาทพี่น้องเข้ามาบ้านซ้ำนี่ก็แบบว่า ของมันก็แพงเนาะแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันก็แพงเบิด
อืม
แม่ตู้เพิ่นก็จนบ่ได้ซื้อเครื่องห้านเพิ่นก็บางพี่น้องเอ้ย
ใจลูก
ปกติก็ห้านก็มีหลายอย่างอยู่หรอกแต่ว่า
มันบ่ได้แล้วของแพง
เครื่องมันแพงเนาะ ถ้าซื้อมาขายก็บางคนก็สิติบางคนก็สิเข้าใจเนาะถ้าผู้ใดได้ออกตลาดก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่ได้ออกก็คือสิบ่เข้าใจว่ามันยังแพงมันยังขึ้นมันยังลงนั่นแหละเนาะ
เงิน
เอากินนอกจากกินหมักตัวดิน
เงินเงินลง
<laughs> แซ่บบ่
เงินบาทมันแล่นขึ้น
จะบ่กินว่ามีน้ำก้อย ว่า
เงินบาทมัน แล่นขึ้นเงินกีบลง
เงินบาทแพงเนาะพี่น้อง
อืม
เราก็ซื้อเครื่องไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเขาก็สิลงเตียงเนาะไปตีนต้มหมี่น้ำกันเนาะพี่น้องไปกินข้าวเที่ยงน้ำกันกับสาวก้อยเนาะกินกับครอบครัวคือเก่าหั่นแหละพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเนาะ เขาก็มาฮอดเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเขาก็สิต้มหมี่ก่อนเอาข้างน้ำก่อนเนาะ อาหารเที่ยงของเรา <laughs> ก็บ่ได้มีเนาะ อิบ ข้างน้ำก่อนพี่น้อง ต้มหมี่ก่อนเนาะหมี่เขาก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซื้อขนมให้น้องออย นางจ้าขนมไปให้น้องออยได้ไหมเจ้ากินอะไรก็ได้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมตอนต้มแล้วเนาะพี่น้องตอนสกินกันเลย
เอ
กินข้าวเที่ยงแล้วกันพี่
กินข้าวเที่ยงเด้อ ลวกเม
กินกับหมี่ <laughs> จะก้อยหักกระลวกชุกเนาะพี่น้องพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นว่า
เย็นแล้วบ่
ถ้าจักหน่อยจังสิกินเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นจะกินตามหลัง
อืมแซ่บบิ
น้องอ้อยก็กินข้าวกับขนม
สด
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับหมี่เนาะ <laughs> น้องอ้อยกับกระบุกกระบับกระวนกระวายจักพี่ช้างได้ มือกล้องเขากะ สุดยอดพี่น้องกระบุกกระบับจำกันกับลูก กินข้าวพี่น้องกินข้าวกับหมี่น้องจ้ากินอิ่มหรือวะลูกมาไหม น้องจ้าก็อิ่มแล้วเนี่ยมะเขือพ่อพี่น้อง พ่อใหญ่ไปก็กินแหละ โพดโพดเนาะน้องอ้อยก่อน กินข้าวกับเออฮะ มามามา จะก้อยขึ้นไปกับ เห็นยายเนาะแบบ เพิ่นบ่เห็นหุ่งนะพี่น้องเป็น คนชาวก้อยหูจักอยู่
มันบ่น่ะ
แล้วก้อยก็เลยซื้อนมไปให้เพิ่นเนาะพี่น้องแพ็คหนึ่งเฮาก็บ่ได้มีเงินหรอกพี่น้องแต่ว่า คิดใจว่าลูกเฮาก็เป็นแบบนี้ช่วยคนจังว่าแบบ เฮาก็กลับไปแก้ไขอดีตบ่ได้เนาะก็เฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ค่อยมีดอก แต่ว่าเฮาอยากช่วยเนาะ ก็ ผู้ที่ช่วยชาวก้อยก็ เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจคิดคือชาวก้อยเนาะชาวก้อยก็อยากเป็นแบบ เป็นแบบสะพานบุญบ่ให้ผู้นั้นผู้นี้ชาวก้อยก็คือสิดีใจเนาะชาวก้อยก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะพี่น้อง ชาวก้อยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ แบบถ่ายคลิปแบบคนทุกข์ยากชาวก้อยมักอะไรพี่น้องแบบ อยากให้มีผู้ติดตาม
ไอ้ก้อยเป็น เข่าตาบอด
แล้วก็อยากแบบ อยากให้แบบ
ตาบอด
มีผู้คอมเมนต์มาว่าสาวก้อยสู้ๆเด้อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้คนนะนะสาวก้อยมักได้พี่น้อง
เขาชื่อเขาชื่อ
เป็นความคิดความหวังของสาวก้อยเนาะสาวก้อยก็สิพยายามเฮ็ด
แม่เขาไปให้เราตาบอด
เออนางจ้าว่าซื้ออันนั้นไปให้ลาไม่ใหญ่ตาบอด ลาบ่เห็นหุ่งแล้วอยู่คนเดียวลูก ก็คือน้องออยแหละน้องออยเป็นแบบนี้เนาะก็ถ้าบ่มีผู้เอาให้กินถ้าบ่มีแม่เอาให้กินก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง
แม่ แม่เขา แม่
นั่นก็สิคือกันแหละเราก็บ่มีลูกมีเต้าได้พี่น้อง
เขาไปอยากกินนม
แต่ที่สาวก้อยเคยได้ยินมาบ่พ่อใหญ่ไม่ใหญ่อันนั้นเราเป็นผู้ชายบ่ ไม่ใหญ่เพียงค่ะนะเพราะ
เฮ้ย
เป็นกระเทยเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกระเทยหั่นแหละแต่ว่าบ่มีลูกมีเต้าเนาะแล้วเพิ่นแบบ ตาเพิ่นบ่เห็นหุ่งเนาะ สาวก้อยก็เลยคิดว่าเออก็คือสิคือลูกสาวก้อยนี่แหละ ไปใช้บ่ได้ต้องมีผู้เอาให้ใช้มือใช้ตีนจังสิได้กินเนาะพี่น้องหมู่อันยังให้กินก็ได้กินเนาะสาวก้อยก็เลยคิดแนวนั้นหมู่บ่ให้กินแล้วก็แล้ว คือน้องออยแหล้วเนาะน้องออยประเทศหุ่งแต่ไปใช้บ่ได้เนาะ ฮะน้องจากก็บ่สำบาย อยากกินข้าวกับหมี่มาเลยกับพาขึ้นไปซื้อ ว่าน้องออยแซ่บบ่ กินไหม
แซ่บ
แซ่บบ่ บ่แม่นกล้องขาวเด้อพี่น้องเจ้าวันหน้าจะก้อยขาวหรือเปล่า <laughs> ย่องตัวเอง <laughs> ตอนน้องออยบื้ย
แล้วแม่เลยก้อยแบบ
หืม
แม่เลยก้อย
ได้ อืม น้องออยก็ป้อนต้องได้ป้อนเข้าสิแล้วเนาะ
เออเออ
บ่กินข้าวกับหมี่ มื้อหน้าเอ้ยซื้อมาให้กินอีกแซ่บแห้งบ่ โดยไหม
โดย
น่ะกินหรอกกิน เพิ่นคุ้มให้เอื้อยไปซื้อเนาะเอื้อยก็ไปซื้อให้ น้องจ้าพี่น้องฮะ
เออเออ
ฮ้อนบ่ <laughs> ยงผมกับพี่น้องเอ้ยตัดเอง โอ้
ไอ้ตู
มาน้องออยก็ได้
ไอ้เวีย
โนโน นอนลงเด้อคำอยากเข้า
เชีย
<laughs> โนอยาก
เวียบักเวีย
โนอยากเข้าวะนาง อืมกินเจ้าหากิน มีกามีเส้นน้อยแล้วพี่น้องเพื่อจะกินแล้วอืดเพื่อสะก้อยป้อนข้าวลูกแล้ว <laughs> โนกับบิดคิงใส่ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะ มากินข้าวเที่ยงกับหมี่กับเมี่ยนมะเขือ
นอน
ตบตบ
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อ เนาะพี่น้องสำหรับตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เราก็ บ่แม่นว่าสาวก้อยมีเงินมีคำเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามคลิปมันจบเนาะบ่แม่นว่าเฮา อยากอันเฮ็ดแบบมีเงินบ่บ่แม่นเนาะเพราะว่าสาวก้อยอันเฮ็ดเรามาแต่โดนๆเลยเนาะแม่ใหญ่นี่เราเป็นแบบ คน คนแบบจักสิว่าอะไรเนาะแบบ บ่มีแบบลูกบ่มีหลานหั้นนะมีกะเขาอยู่เฮือนไผเฮือนมันเนาะก็กว่าเขาสิเอามาให้กินได้สาวก้อยคิดอีตนเนาะพี่น้องสาวก้อยก็เลยซื้อให้เราเนาะสาวก้อยก็บ่มีเงินคือกันเนาะลูกสาวก้อยก็กินนมแบบนี้เนาะกินนมเล็กแต่ซอยคือสาวก้อยซื้อให้เราหั่นแหละเนาะแต่ว่าสาวก้อยเห็นใจเราเนาะ การที่คนเฮามันอึดมันหิวเนาะคนเฮาก็สิมีน้ำหูน้ำตาแต่ว่า ไหลออกมาก็บ่มีความหมายเนาะเพราะว่าบ่มีผู้ใดเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่สำหรับคลิปนี้สาวก้อยก็สิเป็นคลิปแบบ เวลาได้ให้คนอื่นสาวก้อยแบบ ตื้นตันหั้นนะพี่น้องแบบดีใจหั้นนะก็คือผู้ที่ให้ แบบอยากช่วยเหลือสาวก้อยบ่เพิ่นให้จากใจเนาะเพิ่นก็สิดีใจคือกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวก้อยเป็นคนแบบตัวเองมีน้อยหนึ่งแต่ว่าอยากให้คนอื่นได้กินคือกันหั้นนะ แบบว่าเฮาไป หมอเพิ่นก็ท้วงว่า สาวก้อยเอ้ยว่าแบบเจ้าหา มีหยังกันเนาะบาปกรรมที่เฮาสิชำระได้หั้นนะพี่น้องเฮาก็คือน้องออยเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะโชคชะตาของสาวก้อยสาวก้อยก็เลยแบบเฮ็ดแบบว่า เออ ถ้าเฮาได้ให้คนอื่นเฮาก็สิแบ่งเบาไปเนาะพี่น้อง กรรมที่เฮาสร้างไว้ก็ขอให้แบบหลุดพ้นไปทีละนิดละหน่อยเนาะพี่น้องขึ้นอยู่กับโตเฮาเองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายสำหรับสาวก้อยเนาะสาวก้อยดีใจหลายที่ได้ให้คนอื่นหรือว่า ที่ได้ให้ครอบครัวคนใกล้ๆหรือว่าคนอ้อมข้างเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวก้อยในเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวก้อยห้วยยางสำบายดี